ปีนี้ก็ต้องหา T-Pop ให้ได้ มันโจทย์มันยากขึ้นยังไงบ้างคะ
มันยากขึ้นตรงที่บางทีบาง type ของนางงามอะค่ะ ที่เราเคยติดภาพนางงามที่ตัวสูงเป็น
อืม
beauty queen วันนี้อาจจะเปลี่ยนไป แต่ว่าอย่างไรก็ตามถ้ายังมีความสูงสวย beauty queen แต่มีความสามารถเฉพาะตัวที่เหมือนพี่อิงฟ้าอย่างเงี้ยแน่นอนว่าได้เข้ารอบแน่นอนค่ะ
อ่า ค่ะอิงฟ้าชาล็อตเป็นคณะกรรมการเราค้นหาแบบไหนดีคะ
ก็วันนี้อยากให้น้องๆเป็นตัวเองค่ะ เหมือนว่าจริงๆเราคิดว่าเสน่ห์ทุกอย่างในเรื่องของความสามารถอะไรอย่างเงี้ยท้ายที่สุดคือเราก็จะหาคนที่มี charming ที่แบบมีเสน่ห์เราแบบว่าหยุดมองไม่ได้ แล้วก็มีความเป็นตัวเอง มันก็จะทำให้โดนตกอยู่แล้ว
บอส request มาไหมคะส่วนตัวว่าอยากได้แบบไหนอะไรเงี้ยแบบอิงฟ้าหรือเปล่าอิงฟ้าไปเลยชาล็อตไปเลย
แบบไหนสเปคไหนเออ
จริงๆ หนูได้มีการถามแล้วค่ะว่าแบบว่าปีนี้บอสแบบมองหาอะไรอยากได้แบบไหนอะไรเงี้ยคือเขาก็อยากได้อย่างที่บอกว่ามันมีการเพิ่มขึ้นมาก็คือมีความเป็น T-pop หรือว่า K-pop อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะหาคนที่มีความสามารถในเรื่องของการร้องการเต้นมากขึ้น แล้วก็อย่างที่บอกคือเสน่ห์อันนี้คือสำคัญที่สุด
เรียกได้ว่าขานรับเวกองแม่มิสแกรนด์ไทยแลนด์ที่จะส่ง5สาวไปเหมือนกับเดบิวต์ที่
ใช่ค่ะ
เดบิวต์เกาหลี
เกาหลีไงค่ะ
ใช่แล้ว
ไปเรียนที่ไหนยังไงอะคะ
อันเนี้ยเบื้องต้นหนูก็ยังไม่ทราบ แต่ว่าทราบพร้อมๆทุกคนในวันนั้นเลย ก็ถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์เหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ ลึกๆก็แบบว่าแอบอิจฉาเหมือนกันปีนี้อะไรอย่างเงี้ย
ปีที่แล้วไม่ได้ไปใช่ไหม
ใช่ใช่
แสดงว่าจะมีเกิร์ลกรุ๊ปจากมิสแกรนด์ไทยแลนด์ปีนี้แน่นอน
<laughs> คือเมื่อคืนนี้บังเอิญได้พี่คุยกับพี่ณวัฒน์พี่ณวัฒน์บอกว่า
ค่ะ
5 คนที่ได้เข้ารอบ T-Pop เนี่ย ไม่ได้หมายถึงว่าจะเป็น 5 คนที่มงนะ
อืม
แยกส่วน
My God
แยกส่วน
กันค่ะ อาจจะเป็นคนมงที่ได้ไป train ด้วยก็ได้ หรือว่าอาจจะไม่ใช่ก็ได้ คนละรางวัลกันกับคนมงค่ะ
ต้องเป็นคนที่มีความเป็น star
ใช่ค่ะ
มากกว่าเดิมเหมือนปีที่แล้วคือหมอลำอะไรอย่างเงี้ยแต่ปีนี้คือ T-Pop ใช่ไหมคะ
ทีป๊อป
ค่ะ
นอกจากร้องเพลงได้เต้นได้แล้วเนี่ยมิสแกรนด์ที่เป็นไอดอลแบบนี้ต้องหาเป็นยังไงอย่างของมิสแกรนด์กรุงเทพสระบุรีเองก็มี The Idol ด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็จริงๆไอดอลในไอดอลในทุกด้าน ทำไมฟินถึงเลือกพี่ฟ้ามาเป็นกรรมการเป็นคนแรกที่อยู่ในใจ เพราะว่าพี่ฟ้าครบทุกด้าน
อืม
นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราต้องเลือกคนที่มีทักษะในทุกๆด้านเพื่อมาช่วยในการตัดสิน พอพูดตรงๆว่าฟินก็ไม่ได้มีความสามารถในด้านการร้องเพลงหรืออะไรก็ตาม หรือการแสดงก็ต้องอาศัยคนที่ครบทุกด้าน วันนี้เราต้องการคนที่ครบทุกด้านจริงๆที่จะมาเป็น
ค่ะ
star ค่ะ ที่จะมาเป็นดาวที่จะมาเป็นไอดอลของทุกคนค่ะประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ อย่างมิสแกรนด์กรุงเทพสระบุรีมันก็ประกวดด้วยแบบด้วย แบบ เรียลลิตี้มีการคัดออกแต่ละสัปดาห์ด้วยหรือเปล่าอย่างวันนี้ก็10คนต้องคัดออก
เรียลิตี้
วันนี้ 10 คนคัดออกค่ะ แต่ว่าในแต่ละสัปดาห์ไม่ได้คัดออกนะคะ ก็อยู่ไปตามปกติ แต่ว่าก็จะไปตัดสินวันมงกันตามปกติค่ะ เหมือนการประกวดทั่วไปนะคะ
แสดงว่า final ของกรุงเทพสระบุรีจะเหลือแค่40คนถูกไหมครับพี่
Final ของกรุงเทพ 20 คน และ final สระบุรี 20 คนค่ะ เราจะแบ่งกันชัดเจนเลยค่ะว่าใครอยู่จังหวัดไหนนะคะ แต่วันนี้ต้องมาดูว่าจังหวัดไหนถูกตัดออกเยอะ
อืม
อาจจะต้องเดี๋ยวต้องลุ้นกันว่ามีอะไรติดตามกันได้ค่ะ
ความแตกต่างของสิ่งที่กรุงเทพตามหากับสระบุรีตามหาคืออะไรคะ
เอาจริงๆเราคือต้องการ ต้องการทั้งสองคนที่ในรูปแบบที่ต้องการที่กองใหญ่ต้องการทั้งคู่ค่ะแต่ว่าอาจจะแตกต่างไปในเรื่องของความสามารถถ้าสมมุติว่าจังหวัดหนึ่งร้องเพลงเก่งอีกจังหวัดหนึ่งก็อาจจะมีเสน่ห์ในรูปแบบอื่นแบบนี้ค่ะก็ไปคู่กันได้ค่ะ
ค่ะมุมมองของการจัดประกวดนางงามอะค่ะที่ปีนี้มันกลายเป็นกลยุทธ์การทางการตลาดเงี้ยค่ะทำให้คนนอกเนี่ยบางคนก็มองว่านางงามจริงๆอาจจะเป็นต้นแบบของสังคมหรือเปล่าแต่พอเปลี่ยนแบบนี้ปั๊บเนี่ยอย่างอิงฟ้าชาล็อตเองเป็นนางงามรู้สึกยังไงคะที่เรากลายเป็นแบบว่าหนึ่งใน แรงขับเคลื่อนเศรษฐกิจเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ
ก็ดีใจค่ะต้องบอกว่าช่วงแรกๆเราก็กว่าจะได้รับการยอมรับก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลานิดหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็พิสูจน์ให้ใครหลายๆคนเห็นว่าสิ่งที่เราเป็นเนี่ยบางทีมันทำให้เป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กยุคใหม่ได้ในการกล้าเป็นตัวเองแล้วก็ในการที่จะเดินตามความฝันของตัวเองแล้วมันสามารถต่อยอดตัวเราชีวิตครอบครัวเราคนข้างหลังรวมถึงองค์กรได้เราก็รู้สึกว่ามันก็ประสบความสำเร็จได้ก็ถึงได้บอกว่าวันเนี้ยฟ้ามองหาคนที่เขามีความเป็นตัวเอง
อืม อืม ค่ะ อืม
อาจจะไม่จะต้องสวยอย่างเดียวร้องเพลงเพราะอย่างเดียวอาจจะเต้นทุกอย่างอาจจะไม่ต้อง perfect ก็ได้เพราะว่าทุกอย่างมันผ่านการเรียนรู้แล้วก็ฝึกฝนได้เราเอามาแบบฝึกฝนได้อยู่แล้วอะไรเงี้ย
เรากดดันไหมวันนี้ต้องมาเลือกน้องๆ
ชาล็อตบ้าง เออเป็นคณะกรรมการแล้วว่า
50 คนเนี่ย
commentator
จริงๆไม่ค่อยอยากเป็นคนเลือกใครเลย เพราะว่าเราก็เคยอยู่ในจุดๆที่แบบโดนเลือกมาก่อนอะไรเงี้ยแต่ว่าวันนี้ก็คือถ้าถามว่ามองหาอะไรคือหนูมองหาเสน่ห์ดีกว่า
เออเออ
เพราะว่าเอาความสวยต่างๆเนี่ยทุกคนสวยเหมือนกันหมดมีความสวยในความต่าง แต่ว่าเสน่ห์มันเป็นสิ่งที่สามารถดึงดูดคนให้แบบว่ามาชอบมารักเราได้ แล้วก็ส่วนในเรื่องของด้านแบบร้องเพลงเต้นหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราสามารถเรียนรู้แล้วก็พัฒนาได้เหมือนของตัวหนูเองหนูก็เรียนรู้แล้วก็พัฒนาจากตรงนี้ก็ใช้เสน่ห์ตัวเองให้เป็นประโยชน์ค่ะวันนี้ก็มองหาคนที่แบบมีเสน่ห์แล้วก็ดู charming ที่สุดตรงแบบตอนอยู่บนเวทีอะไรอย่างเงี้ย
พี่ปิน
เห็นว่าวันนี้ผู้ที่ผ่านการคัดเลือกพี่ฟิล์มเซ็นเช็คสดๆเลยเหรอคะ
เซ็นไว้รอเรียบร้อยแล้วค่ะรอแค่บัตรประชาชนมาแนบเซ็นรับเท่านั้นเอง
รางวัล
โอ้
ค่ะ
ทั้งหมดวันนี้กี่
กี่รางวัลคะ
รางวัลครับ
ก็ 400,000 บาทนะคะคือรางวัลละ 10,000 บาท40 รางวัลแล้วก็คนตกรอบอีก 1,000 บาทคนละ 1,000 บาทค่ะค่ากลับค่ารถกลับบ้าน
ค่ะ
ค่ะ
เรียกได้ว่าจุกมากเลยนะคะ
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ค่ะ
อันนี้แค่รอบออดิชั่นแล้ว
อันนี้แค่รอบออดิชั่นค่ะส่วนในรอบอื่นก็อย่างที่บอกว่าโดยรวมแล้วรางวัลเรายังคงเพิ่มเรื่อยๆนะคะเบื้องต้นตอนนี้รางวัลรวมจังหวัดละนะคะประมาณ 2,300,000 บาทต่อ1จังหวัดนะคะจังหวัดละก็รวมเป็น2จังหวัดก็ประมาณ 4,600,000 บาทค่ะ จัดหนักจัดเต็มแล้วก็ มีอาชีพได้เป็นเจ้าของแบรนด์พี่ฟินก็ช่วยไลฟ์ขายจนหมดก็ทุกคนก็เรียกว่ามากรุงเทพสระบุรีก็มีเงินกลับบ้านแน่นอนมีเงินไปต่อแน่นอนแล้วก็ลงทุนให้ในการเข้าประกวดจนถึงนาทีรับมงเลยค่ะ
พี่ฟินฝากถึงรอบต่อๆไปของ สระบุรีกรุงเทพครับ
ได้เลยค่ะ ก็ฝากในรอบต่อไปนะคะ จะมีอีกครั้งในวันที่ 27 สิงหาคม คือรอบการเปิดตัวผู้เข้าประกวด ซึ่งเราจะมีการเปิดตัวผู้เข้าประกวดในชุดสุดหรูนะคะ รวมถึงการประกวดดีไซเนอร์ในวันนั้นด้วย ผู้เข้ารอบดีไซเนอร์ทั้ง 40 ท่าน ซึ่งมีอายุต่ำสุดเนี่ยอยู่ที่ 15 ปีนะคะ จะได้ตัดชุดจริงๆ ให้ผู้เข้าประกวดของเราทั้ง 40 คนนะคะ ใส่โชว์ในงานเปิดตัวผู้เข้าประกวดค่ะ แล้วเราจะเดินแบบแคทวอล์กแบบระดับโลก
อ๋อ
นะคะ reference ระดับโลกแล้วกันนะคะ ที่ Benedict Studio ในวันที่ 27 สิงหาคมนี้นะคะ หลังจากนั้นเราจะมีเข้ากองประกวดกันในวันที่ 7 ค่ะ กันยายน และประกวดรอบ final นะคะเราจะเริ่มกันที่รอบ เรียกว่าเป็นรอบชุดว่ายน้ำนะคะ เราขอเปลี่ยนเป็นรอบชุดว่ายน้ำในวันที่ 13 กันยายน ส่วน 15 กันยายนเป็น final Miss Grand กรุงเทพ 17 กันยายนเป็น final Miss Grand สระบุรีค่ะ แต่เบื้องต้นวันที่ 27 นี้นะคะ ก็จะมีการขายบัตรเล็กๆน้อยๆค่ะ เพราะพื้นที่จำกัดนะคะ ก็จะเชิญสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ รวมถึง ท่านที่สนใจนะคะ สปอนเซอร์ต่างๆนะคะ เข้าร่วมงานในการเปิดตัวผู้เข้าประกวด ซึ่งแปลกแตกต่างยิ่งใหญ่และมีการมอบรางวัลให้กับดีไซเนอร์ที่จะได้รับ รางวัลชนะเลิศและรางวัลรองในวันนั้นด้วยค่ะ เราจะมาดูชุดจริงของดีไซเนอร์กันในรูปแบบของไทย Civilization ค่ะ
พี่ฟรีนจัดใหญ่มากจนแบบว่าคนเอาไป <laughs> คือพูดถึงพี่ฟรีนในความยิ่งใหญ่ที่แบบโอ้
เข้าใจค่ะ เมื่อวานจามทั้งวันเลยค่ะนะฮะ
มีคนพูดถึงเราเยอะพอสมควร
เอออาจจะมีถูกพูดถึงในวงวงนึงอะไรอย่างนี้รู้สึกอะไรยังไงบ้าง
ค่ะ ก็จริงๆรู้สึกว่าดีใจนะคะ ที่อยู่ตรงนี้แล้วผลงานเป็นที่ยอมรับ แล้วก็ได้รับคำชมจากทุกๆคนที่อยู่ในวงการนางงามเพราะเราก็ยังใหม่ แต่สิ่งที่ฟินคิดก็คือทุกครั้งที่ได้ทำจะทำเต็มที่เสมอส่วนผลลัพธ์จะออกมายังไงนั่นคือว่าเราจะทำเต็มที่แล้ว แล้วก็ดีใจที่ได้เป็น inspire ให้ใครหลายๆคนค่ะ
ปีนี้ แม่ฟีน
หวังแบ็คตำแหน่ง PD ยอดเยี่ยมไหมคะ
ถามว่าหวังไหมอยากให้แบ่งให้ท่านอื่นด้วย เพราะว่ามีหลายๆท่านที่มีความสามารถไม่แพ้กันส่วนฟินอยู่ตรงนี้ขอรักษามาตรฐานและทำให้ดีที่สุดก็พอค่ะ
แล้วแม่มอร์ฟิน ปีนี้ตั้งรับเรื่องดราม่าไว้ยังไงบ้างเพราะปกติก็จะมีความกระแสดราม่ามาให้เราตลอด
ใจบางมากเลยค่ะปีนี้ คือตั้งรับคือฟินมองว่า ความเงียบ และการทำงานให้ดีคือสิ่งที่ดีที่สุดค่ะ
อื
ฟินตั้งคิดว่าแบบนี้นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วมันเปล่าประโยชน์ที่เราจะโต้ตอบกับคนที่เขาไม่ได้มีตัวตนจริงๆอะค่ะคิดว่าการทำงานของเราและสิ่งที่เป็นตัวตนของเรามันจะพิสูจน์ทุกอย่างเองค่ะ
ม
ประมาณนี้ค่ะ
อ่ะอิงฟ้าบ้างกดดันไหมกับความที่แบบว่าปีนี้กลายแบบทั้งอิงฟ้าทั้งชาล็อตกลายเป็น role model ให้กับการ
เป็นมิสแกรนด์
เฟ้นหามิสแกรนด์ปีเนี้ย
สำหรับหนูไม่ได้กดดันค่ะ เป็นกำลังใจให้ดีกว่าสำหรับน้องๆ เพราะเราก็รู้ว่าทุกคนที่มาอยู่ตรงเนี้ยเขาก็อยากจะมาทำเพื่อตัวเองทำเพื่อครอบครัวอยากมีอนาคตที่ดีก็ขอให้ทุกคนทำให้เต็มที่ แล้วก็อันไหนที่ดูแล้วแบบเป็นแบบอย่างเป็นแรงบันดาลใจให้น้องๆได้ ก็อยากให้น้องๆเอาไปใช้ อย่างเช่นความพยายามความตั้งใจที่กว่าเราจะมาอยู่ตรงเนี้ยมันก็ไม่ง่าย แล้วก็ต้องใช้เวลาในการพิสูจน์ เพราะฉะนั้นก็ ถือซะว่าอย่างน้อยน้องๆในปีนี้ยังโชคดีตรงที่ว่า หลายๆคนเริ่มโอเพนและเปิดใจในการมองนางงามในรูปแบบใหม่ๆบ้างอะไรเงี้ยค่ะก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ
ชาลอตล่ะลูก
อะไรชาลอตอะชาลอต
ก็ไม่กดดันค่ะ ก็อยากให้น้องๆทำให้เต็มที่นะคะ แล้วก็ทำในสิ่งที่คิดว่าเป็นตัวเองมากที่สุด เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยต่อให้ระยะเวลาผ่านไปนานแค่ไหนเนี่ยการเป็นตัวเองก็คือเป็นสิ่งที่ดีที่สุด จะมองเราเป็นไอดอลก็ได้ ก็มองในด้านที่ดี เพราะว่าคนเราก็มีทั้งดีและไม่ดีก็ถ้าจะมองก็โฟกัสในสิ่งดีๆ แล้วก็นำไปพัฒนากับตัวเองแค่นั้นค่ะ
ก็แสดงว่ารุ่นพี่ได้ปูทางไว้ให้แล้วปูทางไว้แล้ว
คุยกัน
หลังจากนี้ไปก็เดินได้เลย
เออ
เออ
ก็คือต้องบอกว่าตอนปีฟ้ามันค่อนข้างมีดราม่าแล้วก็หลายๆคนก็จะมีกรอบสำหรับภาพของนางงามว่าจะต้องเป็นแบบนี้แต่ฟ้าว่าด้วยความที่พอเวลามันผ่านไปปีนี้เนี่ยรู้สึกว่าคนโดยเฉพาะคนไทยเปิดการมอง ให้การยอมรับนางงามในรูปแบบด้านความสามารถอื่นๆอีกอะไรเงี้ยแล้วก็ในด้านการเป็นตัวเองด้วยเราก็รู้สึกว่าใครที่มาในปีนี้ถือว่าโชคดีมากๆขนาดพีดีอะไรเงี้ยก็ยังเป็นแบบ
เปิดใจ อืม อืม เออ
ในปีเรายังไม่ได้ถึงขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
ยังมีขรุขระบ้าง
เพราะฉะนั้นเรามองว่ามีคนปูทางไว้ให้เยอะมากมายขนาดนี้ขอให้ทำให้เต็มที่กับสิ่งที่แบบว่าในแต่ละด่านที่จะมาถึงจุดที่เราอยู่เนี่ย
เอออย่าง
เพราะของอิงฟ้าเองคนก็ไปต่อแถวดูหมอดูที่เราไปดู
โอ้
เออจริง
ว่า
รู้
ฉันจะเป็นอิงฟ้า
รู้ใช่ไหมว่า
จริงนี่ตามหาอยู่
ค้นหาค้นหา
เออฉันจะเป็นอิงฟ้า
นะ
หมอดูอิงฟ้า
ได้ไหม
ไม่แล้วถ้าของอิงฟ้าถ้าชาลอตเลยนะ ที่ตามอ่ะ
เออ
ที่ตามหมอดูว่าฉันจะเป็นอิงฟ้าฉันเป็นชาลอตได้ไหม
จะไม่ ใจคอจะไม่เปิดเลยใช่ไหม
จริง
จะเป็น
ไม่เปิด
ชอบไป
ทำไมกลัวคนไปแย่งคิวเราเหรอ
กลัวคนแย่งคิวเหรอ
ไม่อิง
ชอบไป
ฟ้ารู้ยังว่าตอนนี้ทุกคนเขารู้แล้วว่าคือหมอดูที่ไหน
ใช่เขาต่อแถวคลองสี่
แล้วตอนเนี้ยคิวถึงปีหน้าแล้วนะ
แล้วค่าครูอ่ะมันจาก1,000ตอนนี้มันขึ้นเป็น 3,000 เรารู้สึก
3,000 เลยนะ
เออ
ยังไงบ้างที่เราพูดออกไป
ดีมามันเพิ่มอ่ะ
แต่จริงๆมันก็ทำให้เหมือนวงการนี้กลับมาสั่นสะเทือนอีกครั้งหนึ่งในการเป็นอะไรเงี้ยแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นฟ้าเชื่อว่าการดูดวงมันก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อเนาะมันไม่ได้
ขับเคลื่อน
100% อยู่แล้วเขาก็ไม่ได้ดูฟ้าแม่น 100% ทุกอย่างมันสามารถแบบอันไหนที่ดีเราเอามาเป็นแรงบันดาลใจให้ตัวเองได้
อ่า เออ
อันไหนที่ไม่ดีเราจะได้ระมัดระวังเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยก็ไม่ใช่ทั้งหมดของคนที่หาเจอซึ่งเราก็ดูหลายท่านแล้วเราก็มาพูดรวมๆกันก็อยากจะ
อ่า อ่า เออ
เกิดแล้วนะว่าดูหลายที่นะ
บอกว่า
เออ ตามไม่ครบนะเก็บไม่ครบนะ
แต่ก็ยอม ใจในความพยายามที่แบบว่าโอ้โหไปหากันจนเจออะไร
กระจายรายได้สุด
อ่า
เงี้ยแต่ว่าให้หมอดูท่านได้พักบ้างเพราะว่าเขาก็อายุเยอะมากๆแล้วด้วย
ๆเออ
แต่ของชาลอตก็คือจะไม่บอกเลยว่าดูหมอไหน
หลอดไม่บอกเลยเหรอ
ก็มีบ้างเปล่า
กลัวคนไปแย่ง
ไม่เอา
ไม่เอา
หรือว่าไง
คือทุกวันนี้แค่ลงหน้าทองแล้วคนรู้คนก็ไปจนอาจารย์ไม่มีคิวว่าง
โอ
ไม่มีคิวให้เราใช่ไหม
้
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือเรื่องสายมูขอบอกเลยว่าหนูไปสุดอยู่แล้ว แล้วก็
เออ
แต่ว่าอยากจะให้ทุกคนแบบ 50-50 ก็อยู่ที่ตัวเราด้วย แล้วก็ฟังแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการแบบในการรับฟังหมอดูอะไรอย่างเงี้ยคือไม่พูดไม่บอก
เออ
ไม่มีป้ายเลยเหรอ ไม่มีป้ายเลยเหรอ
ก็คือถ้าบอกไปปุ๊บเดี๋ยวคนจะไปเดี๋ยวเราจะไม่มีคิวหมอดู
ไม่
หลอด
จะไม่มีคิวให้เรา
ไม่เอาไม่บอก
หลังไมค์ก็ไม่บอกเหรอ
ขอไม่บอกดีกว่าใช่ใช่ใช่
อิงฟ้าทุกวันนี้ยังคิดอยากจะกลับ
ไปดูเหรอคะ
ต้องกลับไปเช็คอีกไหม
เคยคิดค่ะแต่ว่าไม่ใช่ท่านนี้หรอกจะเป็นอีกท่านหนึ่ง
เออ
เอออีกท่านหนึ่ง
ที่ เดี๋ยวพูดแล้วเดี๋ยวไปหาดูเอง
ไปตามอีกเถอะ
อีกท่านหนึ่งอีกท่านหนึ่ง
เพราะว่าครบ10 ปีที่เขาดูไว้แล้วเกือบจะครบแล้วอะไรเงี้ยเขาดูฟ้าไว้ประมาณถึง32แต่ว่าตอนนี้ก็อยากไปดูเพื่อว่าจะได้ระมัดระวังว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตแค่เป็นแนวทางเฉยๆว่าแบบควรจะระมัดระวังเรื่องอะไร
อืม
อ่ะไม่งั้นรีวิว32ปีที่จะครบ10ปีดูแล้วเขามีความแม่นกี่เปอร์เซ็นต์ถ้าฟ้า
บ้าง ถ้าเป็นคนที่ดู
10 ปีเนี่ย
ไม่ใช่คนนั้น 100% นะคะก็
อ่ะใช่ใช่ใช่
90% ที่พูดถูก
อื มก็คือดูว่าฟันธงว่าเราเป็นอิงฟ้าทุกวันนี้แน่นอน
ใช่เขาก็พูดเหมือนแบบว่าเราจะมีบ้านมีรถมีทรัพย์สินในสิ่งที่เราตอนนั้นน่ะหนูมีตังค์ติดตัวอยู่แค่ไม่ได้ถึงหมื่นอะไรเงี้ยก็แต่ที่สิ่งที่เขาพูดก็คือมันก็เป๊ะๆว่าปีนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องการงานไปด้านนี้นะอะไรเงี้ยใช่ใช่
อื มของหลอดล่ะไม่มีไปดูเพิ่มหรอ
มีค่ะมีล่าสุด
แต่รู้อยู่แล้ว
เพราะว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีชงแล้วก็ปีหน้าเนี่ยเบญจเพสก็คือ
สวยขึ้นเนาะ
คูณสองเลยเราก็เลยอยากจะไปดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นให้เราเพื่อได้แบบว่าระมัดระวังหรือว่าแบบว่าเก็บไว้คิดย้ำเตือนตัวเองในสิ่งที่แบบอ่ะให้คอยมีสติอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่ารอดูแล้วกันว่ามันจะชงดีหรือชง
สวย
โซนไหนหรอโซนไหนบอกได้ไหมอ่ะ
ร้าย ไม่
เอ้า อันนี้คือไปเช็คมาแล้วใช่ไหม
เพื่อจะตัดอ
เช็คแล้วค่ะล่าสุดเช็คแล้ว
แล้วเขาแนะนำยังไงบ้างให้เราเตรียมตัวยังไงบ้างกับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น
๋อ
ไพ่เปิดมาค่อนข้างไม่ดีเลย
โอ้โห
ไม่ดีเลยสักเรื่องหนึ่งแต่ก็มีวิธีแก้ไขโดยการ
อืมอืม
เราต้องมีสติกับตัวเองก่อนแล้วก็หมั่นทำบุญเยอะๆเพราะว่าด้วยความที่เราได้รับมาเยอะเนี่ยแล้วบางทีเราไม่ได้ให้ออกไปเลยมันกลายเป็นว่าเหมือนเราไปดึงบุญคนอื่นเข้ามาอะไรเงี้ยแล้วก็หมั่นทำบุญเยอะๆค่ะแค่นั้นเลยไม่ได้เตือนว่าต้องแบบไปนู่นนี่นั่นแต่ล่าสุดเนี่ยมันมี
อ่า อ่า อ๋อ
คนให้ของไม่ดีมาซึ่ง
อืม
อืม
ให้อาจารย์
แก้ให้
แก้ให้แล้วก็แบบมีการอาเจียนเป็น
เนี่
อ่าเอาเหรอ
ยจริงๆแล้วควรบอกนะหลังไมค์
อาเจียนด้วยเหรอ
ใช่ใช่
ก็ได้
แสดงว่าเป็นของของอ่ะของดำอย่างนี้เหรอ
ไม่ดีของไม่ดีใช่
ของด
เออ
ค่ะใช่
แล้วตอนนั้นเรามีอาการอะไรพี่ขอย้อนนิดนึง
มีวิงเวียนศีรษะตลอดเวลากระอักกระอ่วนอาเจียนอยู่3 วันอาเจียนเป็นสีแบบ สีดำเหมือนสาหร่ายอะแต่มันไม่ใช่เส้นผมมันไม่ใช่อะไรนะอันนี้คือไม่รู้นะแต่ว่าอันนี้คือที่ไปหาอาจารย์แล้วให้แกแบบว่าอาจารย์บอกว่างั้นไม่ต้องเอากลับงั้นเก็บไว้กับแกแล้วเดี๋ยวแกไปจัดการให้อะไรเงี้ยก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าอย่าทำร้ายกันเลย
เหมือนคนโดนของ อ่า
อ่ะถอยให้
ขอร้อง
<laughs> อันนี้คือเป็นครั้งแรกของการเป็นนางงามแล้วโดน
ใช่
เอาเหรอแล้วจำได้ไหมว่าใครเป็นคนให้เรา
จำไม่ได้เพราะว่าเราไปต่างจังหวัดหลายที่มากแล้วก็ด้วยความที่ว่าพอคนให้ของมาเนี่ยอย่างเช่นแบบพระหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นของขลังเนี่ยเราก็จะรับไว้เสมอว่าคิดว่าเขาแบบหวังดีไงกลายเป็นว่าทุกวันนี้ก็ต้องระวังคนให้มากขึ้นด้วยไม่ใช่แค่
อ๋อ อ่า และอันนี้รู้ไหมว่าเป็นของกินหรือของ
อันนี้มันเป็น เป็นรูปไอ้เท่ง
อืมอ่ะฝากถึงแฟนคลับว่าถ้าจะให้ของเราต้องยังไง
หนูไม่รับของแล้ว ไม่รับแล้วจริงๆว่าหนูกลัวมากเพราะว่ายิ่งเป็นช่วงวัยที่ สติค่อนข้างหลุดเยอะหมายถึงว่าแบบสติกระจิตกระเจิงหายไปเวลาเจอเรื่องแล้วก็แล้วแต่เนี่ยก็จะไม่ค่อยมีสติอยู่กับเนื้อกับตัวก็ต้องคอยมีสติกับตัวเองแล้วก็เดี๋ยวจะเบญจเพสแล้วปีชงอีกคูณสองก็เลยต้องระวังตัวให้มากขึ้นใน
เบญจเพส
แทบจะทุกด้านเลยค่ะ
อ่าต้องเตือนต้องบอกตัวเองตลอดเวลาว่าฉันต้องมีสติ
ใช่เพราะสุดท้ายแล้วว่าเรื่องดีหรือเรื่องร้ายมันก็เกิดกับตัวเองทั้งนั้นนั่นแหละค่ะ
แต่หมอก็บอกใช่ไหมว่าเดี๋ยวดราม่ามันจะผ่านไป
รู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปผ่านมาเดี๋ยวก็ผ่านไปมันไม่ได้อยู่กับเราตลอดเวลาต่อให้มันอยู่กับเราตลอดเวลาเราก็ต้องตั้งรับกับมันให้ได้ยอมรับแล้วก็ move on จะมาอยู่กับที่ก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีก็
อิงฟ้าชาเราขออนุญาตถามถึงรู้สึกลำบากใจไหมครับที่ จะต้องไม่ยุ่งกับน้ำเพชร
นำ
ซึ่งเป็น
สำหรับหนูถ้าเรื่องความสัมพันธ์นี้หนูขอไม่พูดถึงค่ะเพราะว่ามันเซนซิทีฟ
อ๋อ
ดีกว่าไม่พูด
แต่ถ้าสำหรับหนูมองว่า คือเราเข้าใจทั้งสองคนแหละเราเข้าใจทั้งสองคนอาจจะด้วยวัยที่ค่อนข้างที่จะ มันต่างกันแล้วมันก็มีมุมมองความคิดแตกต่างกันออกไปอะไรเงี้ยคือเราก็เข้าใจในความในการสื่อสารของน้องแล้วก็เข้าใจในสิ่งที่บอสรู้สึกเหมือนเราเป็นคนตรงกลางอะไรเงี้ยก็เอาเป็นว่าใจท้ายที่สุดก็ลุ้นอยากให้สองคนนี้ได้คุยแล้วก็ปรับความเข้าใจกันอยากให้จบลงได้ด้วยดีค่ะ
จริงๆเราจะเป็นกาวใจไหมด้วยความที่เราเป็นคนกลางเรารู้สึกว่าเราก็สนิททั้งคู่และเห็นใจทั้งคู่
คงไม่ได้ถึงกับกาวใจค่ะแต่ว่าคิดว่าท้ายที่สุดแล้วใครผิดพลาดตรงไหนก็อยากให้เข้ามาเคลียร์ด้วยตัวเองอะไรเงี้ยมากกว่าเพราะถ้าเราเป็นกาวใจเขาอาจจะไม่ได้รู้ว่าแบบเฮ้ย
พูดคุยกัน อ่า
ฉันพลาดตรงไหนหรือฉันอะไรตรงไหนก็อยากจะแต่ก็เป็นกำลังใจให้มีโอกาสได้เจอแล้วก็ได้พูดคุยกันเพราะคิดว่าท้ายที่สุดบอสเขาก็เป็นคนที่ เหมือนเขาโมโหอ่ะแต่เว
ใจดี
ลาผ่านไปเวลาเขาเย็นลงเขาก็เป็นคนที่เข้าใจคนหนึ่ง
จริงๆบอสเขาก็จะชัดเจนเรื่องรักลูกทุกคน
ใช่ใช่เพราะว่าจริงๆต้องพูดอย่างนี้ว่าตลอดระยะเวลาที่จบการประกวดไปบอสเขาก็ชื่นชมน้ำเพชรบ่อยมากบ่อยมากจริงๆว่าแบบเฮ้ยมันเก่งนะมันไปต่อยอดชีวิตมันได้อะไรเงี้ยคือเราก็มองว่าอาจจะมีเสียความรู้สึกบ้างในสิ่งที่แบบน้ำเพชรสื่อสารไปแต่เราก็เชื่อว่าน้ำเพชรก็คงไม่ได้ตั้งใจที่
จะใช้คำผิดอ่ะ
จะมีใช่ใช่ก็เป็นกำลังใจให้หวังว่าจะจบลงได้ด้วยดีค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ต